สุขภาพที่ดีเป็นสิ่งที่เราสร้างได้ทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุ การส่งเสริมกิจกรรมทางกายที่เหมาะสมกับทุกคน คือกุญแจสำคัญในการสร้างชุมชนที่แข็งแรง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี เทศบาลเมืองน่าน พื้นที่นำร่องส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการเกิดกิจกรรมทางกายทุกช่วงวัย สอดคล้องกับความต้องการของทั้งเด็กและผู้สูงอายุ ในวัยเด็ก กิจกรรมทางกายช่วยส่งเสริมการพัฒนาทางกายและสมอง ส่วนในวัยสูงอายุ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ และช่วยเสริมสร้างสุขภาวะ และด้านจิตใจ โรงเรียนจุมปีวนิดาภรณ์เทศบาลเมืองน่าน บ้านภูมินทร์ได้จัดทำโครงการยกระดับการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ และพัฒนาพื้นที่สุขภาวะส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โดยมีที่ไปที่มาอย่างไร ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจะมาให้ข้อมูล เชิญติดตามได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางพิลาสินี ถาริยวงศ์วณิชผู้บริการโรงเรียนจุมปีวนิดาภรณ์เทศบาลเมืองน่านบ้านภูมินทร์โรงเรียนจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนักเรียนทั้งหมด 335 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 38 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งส่งเสริมความรู้คู่คุณธรรม นำแหล่งเรียนรู้สู่การพัฒนาสิ่งแวดล้อม พร้อมสืบสานการท่องเที่ยวอย่างพอเพียง การบริหารจัดการศึกษาโดยใช้รูปแบบบูรณาการศาสตร์ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยจุมปีโมเดล บทบาทของครู นอกจากทำงานตามภารกิจในหน้าที่หลักคือการสอนแล้ว ยังมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะให้การส่งเสริมสุขภาพให้กับนักเรียน มุมมองของผู้บริหารควรส่งเสริมให้ครูมองเห็นถึงความสำคัญ หากเด็กมีสุขภาพที่ดีก็จะส่งผลให้ผลการเรียนดีด้วย โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรในสมัยที่ 2 ทางตัวดิฉันเองมองเห็นความสำคัญจึงส่งเสริมในการสมัครเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล เป้าหมายเพื่อยกระดับพัฒนาส่งเสริมสุขภาพนักเรียน ให้มีความรู้ มีทักษะการปฏิบัติ มีสมรรถนะที่จำเป็นในด้านสุขภาพ มีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์สำหรับการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 ต่อไป ความสุขความภูมิใจของโรงเรียนนั้น คือการได้เห็นเด็กมีสุขภาพที่ดี มีความพร้อมในการเรียนรู้ และเป็นเด็กดี มีอนาคตที่ดีต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอาศัยความร่วมมือของครูทุกคนและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนทางเรียนขอกราบขอบคุณทางสถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพที่สนับสนุนงบประมาณให้กับทางเรียน จัดกิจกรรมทางกายส่งเสริมโดยใช้หลัก 3 อ.
คืออาหาร อารมณ์ และออกกำลังกาย โครงการนี้ซึ่งได้มาเติมเต็มกิจกรรมต่างๆของพวกเราให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นโครงการที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ และทางโรงเรียนมีกิจกรรมทางกายของน้องๆนักเรียนอะไรบ้างคะ
ครับในส่วนของโรงเรียนจุมปีวนิดาภรณ์เทศบาลเมืองน่านบ้านภูมินทร์ของเรานะครับในโรงเรียนของเราเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมทางกายในด้านของการเรียนการสอนนะครับเรามีวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับในรายสัปดาห์ของแต่ละชั้นเรียน แล้วก็จะมีกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับในกีฬาฟุตซอลนะครับก็เป็นกิจกรรมทางกายอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับปัจจุบันมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับทำให้นักเรียนทำกิจกรรมทางกายที่น้อยลงทางโรงเรียนนะครับก็ได้คิดนโยบายการส่งเสริมสุขภาพนะครับเพราะว่าการส่งเสริมสุขภาพกับการศึกษาเนี่ยจะต้องไปควบคู่ไปด้วยกันนะครับเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับทางโรงเรียนได้รับงบประมาณนะครับสนับสนุนจากสถาบันนโยบายสาธารณะนะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับได้ให้การสนับสนุนมา ซึ่งเราก็ได้นำมากิจกรรมทางกายคือเป็นกิจกรรมเต้นแอโรบิกจากที่เราสำรวจภายในโรงเรียนเนี่ยนะครับซึ่งเราได้มีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเด็กนะครับก่อนเริ่มเรียนนะครับก็คือช่วงเปิดภาคเรียนมาเราก็มีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเด็กมีน้ำหนักท้วมหรือว่าเริ่มอ้วนนะครับหรือว่าอ้วนเนี่ยแหละ40 คนนะครับคิดเป็น 35% นะครับจากนั้นเราก็ได้กำหนดโครงการนี้ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเราได้ดำเนินโครงการนะครับ1คือเราได้มีการประชุมวางแผนในการดำเนินโครงการนะครับ2คือเราได้จัดการอบรมนะครับเต้นแอโรบิกนะครับโดยที่เรานำนักเรียนแกนนำของเรานะครับจำนวน30 คนเพื่อจะเป็นแกนนำในการเต้นแอโรบิกนะครับพาน้องๆเต้นภายในโรงเรียนนะครับต่อมาเราก็มีการอบรมเชิงปฏิบัติการคือนักเรียนที่มีโภชนาการเกินนะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับโภชนาการเกินนะครับเกี่ยวกับหลัก3อในเรื่องของการออกกำลังกายอาหารและก็อารมณ์นะครับและมีการจัดเมนูสาธิตต่างๆนะครับการเลือกกิจกรรมทางกายที่เหมาะสมกับนักเรียนที่มีโภชนาการเกินนะครับอันนี้เราก็จัดอบรมให้นักเรียนนะครับในส่วนของการเต้นแอโรบิกนะครับในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเช้านะครับหน้ากิจกรรมหน้าเสาธงนะครับช่วง 8 นาฬิกาจนถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีนะครับเราก็จะให้เด็กแกนนำนักเรียนที่ผ่านการอบรมได้นำเต้นแอโรบิกหน้าเสาธงทุกวันนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมีการติดตามนะครับภาวะโภชนาการของนักเรียนนะครับนักเรียนที่มีภาวะโภชนาการเกินกลับไปบ้านเราก็ให้นักเรียนสามารถหากิจกรรมทางกายเพิ่มเติมนะครับจากที่ได้ปฏิบัติจากโรงเรียนไปปฏิบัติที่บ้านนะครับซึ่งนักเรียนก็จะมีกลุ่มไลน์นะครับเราได้สร้างกลุ่มไลน์ไว้ว่าจุมปีปล่อยให้เด็กอ้วนเด็กก็จะส่งกิจกรรมทางกายที่เราปฏิบัติที่บ้านนะครับเด็กก็จะส่งมาให้ทางคุณครูหรือว่าผู้บริหารที่โรงเรียนก็รับทราบซึ่งจากที่เราได้เข้าร่วมโครงการเราได้เห็นผลลัพธ์ที่เราได้เด็กที่มีโภชนาการเกินจาก 40 คนเนี่ย36 คนคิดเป็นร้อยละ 90 นักเรียนมีค่า BMI ที่ดีขึ้นนะครับส่วนเหลือนักเรียนอีก4คนเนี่ยนะครับอีก 10% เนี่ยเราก็ต้องหากิจกรรมทางกายเพิ่มให้นักเรียนต่อไปนะครับเพื่อให้นักเรียนมีค่า BMI ที่ลดลง
นอกจากนี้เทศบาลเมืองน่านยังมีชุมชนที่ทำกิจกรรมทางกายของกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชนที่น่าสนใจ เราจะพามาพบกับชุมชนบ้านดอนแก้ว ตำบลในเวียง จังหวัดน่านค่ะ
ดิฉันนางทัศนีนันทสว่างประธานชุมชนบ้านดอนแก้ว ลักษณะของสุขภาพของผู้สูงอายุของวัยกลางคนหรือน้องๆเยาวชนจะเห็นได้ว่ามีภาวะเสี่ยงต่อโรคต่างๆ อย่างเช่นโรคความดันเบาหวานโรคอ้วนอยู่ในวัยเด็ก ตรงนี้ทำให้เกิดปัญหาที่ทำให้สุขภาพคนในชุมชนเราต้องวิธีการแก้ไขโดยทางตรงหรือทางอ้อม เราก็ถือว่าได้สร้างกิจกรรมการออกกำลังกายทำให้สุขภาพเราดีขึ้นสำหรับโครงการที่เราได้รับสนับสนุนจากทางสสส.หรือทางเทศบาลเมืองน่านได้ให้เราทำโครงการกิจกรรมทางกาย ใช้การฟ้อนวงเซิงซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ออกกำลังกายหลายด้านโดยทางอ้อม ปกติเราจะต้องการออกกำลังกายคือการเดินการวิ่งที่เป็นทางตรง แต่ว่าเราใช้การฟ้อนมองเซิงเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นการออกกำลังกายก็คือมีท่าทางต่างๆ ซึ่งจะเป็นท่าทางที่ออกกำลังกายแล้วจะลดในเรื่องของด้านต่างๆ จะเห็นได้ว่าได้ทำกิจกรรมตรงนี้โดยอย่างต่อเนื่องผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมก็มีผลปรากฏว่าเขาสุขภาพดีขึ้น แล้วก็มีความสุขในการออกกิจกรรมด้วยในร่วมกิจกรรมทุกครั้ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพันนีสำเภาเป็นหัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมของชุมชนบ้านดอนแก้วนะคะ ก่อนอื่นดิฉันขอนำเรียนว่าศูนย์การเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมนั้นเรามีจุดประสงค์หรือเป้าหมาย อันดับแรกก็คือ 1 สร้างความสามัคคีของคนในชุมชนนะคะ 2 ให้ความสนุกสนาน รื่นเริงกับคนที่ร่วมกิจกรรมนะคะ 3. ทำให้คนที่ร่วมกิจกรรมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ 4. ผู้ร่วมกิจกรรมยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการแสดงศักยภาพหรือความสามารถของผู้ร่วมกิจกรรม อย่างเช่น บางคนก็มีความสามารถในเรื่องของการตีกลองนะคะ การตีฉิ่งตีฉาบการฟ้อนรำเพราะว่าทำกิจกรรมเหล่านี้เราจะมีทั้งกลองและก็มีกิจกรรมฟ้อนรำประกอบไปด้วยนะคะสำหรับกลุ่มศูนย์การเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมของชุมชนบ้านดอนแก้วนั้น ก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นกิจกรรมของการฟ้อนรำกิจกรรมที่ 2 ก็คือการเล่นอังกะลุงนะคะ กิจกรรมที่ 3 ก็คือกลองยาวและสุดท้ายอันที่ 4 ก็คือมองเซิงนะคะโครงการนี้มีส่วนดีมากสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนก็คือทำให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพราะว่าการรำมองเซิงนั้นจะได้ออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายค่ะทำให้ผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขสนุกสนานร่าเริง พร้อมกับห่างไกลจากสิ่งเสพติดทั้งหลาย แล้วก็มีการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ
เรามาฟังเสียงความประทับใจของผู้เข้าร่วมโครงการกันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายนาอินทสวัสดิ์ค่ะ ก็เป็นสมาชิกที่เข้าร่วมแสดงฟ้อนมองเซิงนะคะ เพราะว่าโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สูงอายุบ้านดอนแก้วมามีส่วนร่วม แล้วก็รู้สึกชอบ เพราะทำแล้วมันไม่ใช่ท่าที่อ่อนช้อยจนเกินไป และทำให้เขาเกิดความสุข เวลามาก็ถ้าเวลาซ้อมเขาก็จะบอกว่าซ้อมหลายๆเที่ยวนะ ซ้อมหลายๆรอบ เพราะว่าเวลาทำแล้วเขามีความสุข ก็ทำให้ผู้สูงอายุของเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่ดีนะคะ พอเสร็จจากงานแต่ละคนเนี่ยก็จะมานัดหมายกันทุกวันมาซ้อมมาแสดง และการแสดงอันนี้ไม่ใช่ว่าแสดงมาออกกำลังกายอะไรอย่างเดียวนะคะ บางทีมีงานเราก็เอาฟ้อนมองเซิงไปแสดงโชว์ให้กับคนอื่นได้เห็นไปเผยแพร่ได้นะคะ ก็ทำให้ผู้สูงอายุของเรามีความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉง แล้วก็อยากที่จะเข้าร่วมกิจกรรม แต่ละคนก็อยากมาร่วม บางคนเนี่ยไม่เคยมาซ้อมเลยพอเห็นเขาแสดง แล้วก็เกิดความสนุกสนานอยากจะทำก็ขอเข้าไปร่วมเวลาเราไปแสดงที่อื่นทำให้ชุมชนของเราเนี่ยมีชื่อเสียง แล้วก็ยังไม่พอมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ทำให้คนอื่นเขารู้จักสุขภาพของแต่ละคนในชุมชนก็ดีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าสุขภาพจิตที่ดีก็อยู่ในร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่นี่เป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่องของจังหวัดน่านในการขับเคลื่อนกิจกรรมทางกายสำหรับทุกวัย เราหวังว่ากิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนี้จะไม่เพียงแค่สร้างความเปลี่ยนแปลงในชุมชน แต่ยังเป็นต้นแบบในการผลักดันสู่นโยบายสาธารณะ ที่จะนำไปสู่การสร้างสังคมสุขภาวะที่ยั่งยืนทั่วประเทศ ขอบคุณค่ะ